สวัสดีครับผมจะมาสาธิตการตัดท่อทองแดงนะครับ ด้วย tube cutter และมีอุปกรณ์สองอย่างคือ ตลับเมตร แล้วก็ปากกาเมจิกนะครับ จะทำการตัดท่อทองแดงขนาด3 หุนนะครับ อย่างแรกเราต้องทำการวัดด้วยตลับเมตรก่อนครับ นี่ครับ ผมทำการ ตัดที่3 นิ้วนะครับ แล้วก็ปากกาเมจิกมา ติ๊กไว้ครับ ตรงที่3 นิ้ว เป็นรูปตัว V นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ทำการใช้ tube cutter นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ จะเห็นว่าตัว V จะตรงกับใบมีดพอดีนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป ให้ใบมีดของ tube cutter แตะที่ผิวของท่อทองแดงครับ พอแตะไปนิดนึงครับ เราก็หมุน ไปครับ แล้วก็บิดเข้าไปอีกครับ ทีละนิด แล้วเข็มนาฬิกาเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ นี่ครับก็จะได้ท่อทองแดงที่เราวัดขนาด3 นิ้วมาครับ นี่การตัดท่อทองแดง